สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ฮะช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ Just Toy นะช้อปปิ้งซื้อ WCF ไปเท่าไหร่นะครับ ในเดือน June สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ <laughs> ในกล่องนี้เลยครับนี่ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะครับผมว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะฮะ ไปดูเลยครับ พร้อมหรือยังครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ นี่ แกะมาแล้วโหกล่องใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวนะผมขอทำอย่างนี้ก่อน โอเค นะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า กล่องแรกครับนี่ ลูฟี่ โอ้โห volume สองครับ นี่ตัวนี้ได้มา สองร้อยยี่สิบ ครับ อ่า <laughs> นี่ตัวแรกนะ เดี๋ยวขอวางตรงนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ชอปเปอร์ volume สองเหมือนกันครับ นี่ มาคู่กันเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ ครับ ได้มาฮะ แต่ขอวางตรงนี้นะ โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ยากุซ่านะครับ นี่ เฮกุโร่นะครับ แห่งบุปผานะครับ ตัวนี้ได้มา สี่ร้อย นะครับ แล้วก็มี กัปปะนี่เก้าดาบปอกแดงครับ ใกล้จะครบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาเดือนนี้นะ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ที่ผมประมูลมานะฮะ ตัวนี้ครับล็อตฮ่องกงนะ อ่า ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกเก่าๆบ้างนะ ก็ตัวนี้ตัวนี้ volume เจ็ดครับ ผมไม่แน่ใจเขาชื่ออะไรนะ นี่ตัวนี้ผมได้มา เจ็ดสิบ บาทนะ มือสองนะครับผม ล็อตเจแปนด้วยนะครับ แมวทองฮะ นี่ แล้วก็มีแบบเป็นชุดด้วย เป็นชุดนี่ผมประมูลมานี่เลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอสลับนิดนึง นี่ครับ นี่ชุดนี้ครับ เป็นชุด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชุดพวกโจรสลัดฟอกกี้นะครับ นี่ก็ได้มาครบเลยนะครับ เกือบครบนะ ขาดอีกนิดหน่อยนะครับ ก็มี อุซบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ฟอร์เซ่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ตัวเรือ เรือนี่ได้ประมาณ สองร้อย นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนกตัวนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ ตัวคนแก่นะครับ ได้ประมาณสักร้อย ร้อยสามสิบครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ผมก็จำแน่นอนไม่ได้ครับ ก็เป็นเซตนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอวางไว้นี่ก่อน โอเค ตัวต่อไปนะครับ ก็จะมีแบบคะๆนะ ก็ไม่ได้ ก็มีสโนงูครับ ใบหนุ่มนะครับ อันนี้ เป็น volume ศูนย์นะครับ นี่ใบหนุ่ ครับโอ้เต็มแล้ววะ <laughs> ไว้เดี๋ยวนี้ไว้นี่กัน จะล้มไหมเนี่ย เดี๋ยววางซ้อนๆกันแล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นเอ่อ นี่ เอ่อแฟรงกี้ตัวปลอมครับ อันนี้ได้มาร้อย เจ็ดสิบบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอ่อเซตคุลืมบอกไปว่าอันนี้ได้มาสองร้อยนะครับ มือสองนะครับ มือสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัว มิสเตอร์ ทู เวอร์ชัน Impel Down ฮะ ตัวนี้ได้ประมาณ ร้อยห้าสิบครับ แล้วก็มี อุซบอีกแล้ว volume เก้าครับ เป็น volume แรกเลยนะ ตัวนี้อยู่หมู่บ้านไซรัปนะครับ ตอนที่ลูฟี่เจอกับอุซบครั้งแรก โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น ลูฟี่ผ้ากันเปื้อนครับ เขาเรียกกันนะ volume หก เอ่อ volume สิบนะครับ ลูฟี่ผ้ากันเปื้อน volume สิบนะครับ ตัวนี้ครับ โอเค หมดแล้วนะครับ เอ้ย ยังเหลืออยู่ครับ ตัวที่มือสองไม่มีกล่องนะ ตัวแรกก็จะเป็น ผมแดงนะครับ นี่ผมแดงเวอร์ชั่นของ อ่า volume สิบหกนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นมารินฟอร์ดนะครับ มาหยุดสงครามนะ นี่ นะ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ มิงโก้ครับ ตัวนี้ได้มาร้อยหนึ่งนะ มือสองไม่มีกล่องนะครับผม เวอร์ชัน เอ่อ volume เดียวกันนะ กับผมแดง โอเค ครบเรียบร้อยนะ ก็ มันไม่มีอะไรมาแชร์ช้อปปิ้งเฉยๆนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่ Just Toy Shopping มาในเดือน June สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าถ้าช้อปปิ้งอีกก็เดี๋ยวมาแชร์อีกเนาะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงว่าทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมปรับนิดนึงนะครับ สรุปยอดทั้งหมดนะครับ ที่ผมช็อปในเดือนนี้ก็ประมาณ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม โอ้โห จะเห็นได้ว่าไม่ได้มีตัว rare นะ ไม่ได้มีตัว rare อะไรมากมาย มีแค่กบนะ นอกนั้นก็แบบราคาแบบกลางๆนะครับผม ก็เดือนนี้ก็ซื้อของช้อปปิ้งมาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะ เราจะมาช้อปปิ้งอะไรอีกนะ <laughs> เดี๋ยวมาแชร์กันครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ